I'll make it quick.
โอเคก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ โอเวคัทเกมมิ่งชาแนล วันนี้จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Hero of the River นะครับ
To the feast.
โอเค
Through the darkness.
ก็เขามาสี่คนหลุดไป สองนะฮะ
We'll have a bloody good time.
แล้วก็ ผมก็ทีมผมก็อยู่
คิวเวลคิวเวลหนึ่ง
On the hunt. I'll kill them all without
ทีมผมก็อยู่
คิว
batting an eye.
ลีเจียนนะครับลีเจียนมีไนท์เฮาฟินเบดวูดเซอร์บิง
<laughs> Good. I was beginning to feel a bit anemic.
ซี เบนฟิน ฟิซีเบนอิงตอนดีวอเรอร์แล้วก็ ดัมเปรียบฝั่งเฮลบอลก็มีเอมเมอร์วอร์เดนมังกี้คิง มอมอลักซัส เอ่อแล้วก็ไพโรแมนเซอร์สเกลนะครับ โอ้ ก็ทีมผมมันหลุดสองไม่ได้เลือก
I'll kill them all without batting an eye.
เฮ้ย
<laughs>
โอเค โอเค ก็ อ่า skill ของผมก็ skill หนึ่งก็เป็นเวทมนต์ที่อยู่ใกล้ๆอ่ะ มันจะมีรัศมีประมาณเนี้ย กด skill ว่าจะทำให้เขาแบบแบบ แบบมันเฟอร์แบบมันจะแบบเออทำอะไรไม่ได้แบบ เออคือว่าแบบเอออะรู้จักว่าเออแบบวิ่งไปวิ่งมา วิ่งไปวิ่งมาเลย
Let's get it on!
skill สองก็พุ่งไปใส่ศัตรูครับ แบบพุ่งเข้าไปใส่แล้วดูดเลือด ulti ก็มันจะมีชาร์จ มันเก็บได้สามชาร์จ จะถ้าหนึ่ง หนึ่งชาร์จจะมีเสีย
I hope I didn't forget to pack my hundred ten percent sunblock.
เสียความเสียหาย เพิ่มขึ้นสามสิบห้า
Time to do the Transylvania twist.
เมื่อใช้ skill เมื่อใช้ skill ของแดมเปีย
เอางี้เหรอ
จะได้รับ
I've been around for eight hundred years, and still there's nothing good on
เออมัน ชื่อเอออะไร ไม่รู้อ่ะ จะและ
นี่เหรอ
television.
จะได้ค่า skill ulti ใส่ creep ก็จะได้หนึ่งอัน
The Batmobile!
ค่าคนจะได้สามอัน
หลบมาดิ
โอเคนะครับ
Don't worry, Igor. I have planned everything for tomorrow's blood heist.
น่าจะก็มารีวิวบวก เล่นเลยกัน
What's next?
skill สามก็เวลาตี creep ก็ดูดเลือด
หลบออกมาดีเข้าไม่ได้
Quick. On the hunt.
เข้าใจนะครับ
I'll make it quick.
อยู่ที่
ไม่เห็นหรือเปล่าวะ
Tasty.
เวลสองอะเวลสอง
ถ้ามัน skill เผื่อผมดูดเลือดได้เรื่อยๆ
เวลสองหนืดไม่ได้
Dinner!
สอง
โอ้โห
Make your choice, Daywalker.
อะไรเขาเวลสองเวลสองอะไรกันครับ
Through the darkness.
โอ้
On the hunt.
ถึงวะเนี่ยตรงเนี้ยไม่
Through the darkness. About time.
ไปไพโลเนี่ยไพโลเนี่ย
จะตีแรกกับผมเหรอ
Next.
เฮ้ยคิดตอบผู้หญิงเยอะ
Through the darkness. On the hunt.
โอ้โหทุกตัว
To the feast.
กลางโดนอ่ะ
I shall consume.
อ้า
I'll kill them all
งานที่
without batting an eye.
โอ้
<laughs>
กดอัพ
โทษโทษโทษ
skill แบบมือไงวะลืมละ
เดาแดมได้นะมึงหมูไล่เหรอ
About time. I need a moment.
มีใส่งานเลย
โหแม่ง
Next.
ไพโลเลยไพโลเลยป่ะ
Dinner.
แม่ง
Make your choice, Daywalker. I'll make it quick.
แม่งจะได้อยู่แล้ว
Join me. I'll kill them all without batting an eye. <laughs> About time.
สโมกได้ใช่ปะ
We'll have a bloody good time.
โอ้กลาง แม่งจะได้แล้วเมื่อกี้
I'll kill them all without batting an eye.
สโมกดิ
<laughs> Make your choice, Daywalker. We'll have a bloody good time.
วิกิไม่ได้เอาสโมกมานี่
To the feast.
เฮ้ยนายฮาวแม่งติดแล้วติดตัดเองแล้ว
On the hunt. What's next? To the feast.
เอาไว้ดูรูนะคะเอาหวาน
สี่สิบวิดึงได้
I begin to feel
เติมเลือดป่ะ
anemic. What's next? On the hunt. About time.
Haste.
เฮ้ยล่างยังไงล่างเอาเปล่าให้ ไวเลยให้ไวเลยกดเฮดมาแล้ว
I'll make it quick.
มาเดมาเดเอาเดเอาเดเนี่ยมันแหลมมาเนี่ย
About time.
แหลมมาแล้วจัดเลยแหลมอย่างนี้ต้องเหลา
Shall consume.
โอ้ยตายนะ
On the hunt.
Country.
Make your choice,
โอ้ย
โอ้โหแม่งดักหน้าดักหลังเลยเว้ย
Daywalker.
แดมแดมช่วยหน่อยเด้
Through the darkness. About time.
หน่อย
I shall consume.
เฮ้ยมังกี้ลงมา
ดึงแม่งดิดึงมันมาดิ
มังกี้ลงมามังกี้ลงมา
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้
ดึงเนี่ย
มังกี้ลงมา
On the hunt.
อ้าวที่กูโดน
I'll kill them all without
อย่าอย่าไปสู้มังกี้ลงมาแล้ว
batting an eye. <laughs> We'll have a bloody good time. What's next? To the feast. Make your choice, Daywalker.
กลางหายครับ
We'll have a bloody good time.
Oh, good. I was beginning to feel a bit anemic. About time.
เฮ้ยใคร รู้วิธี
I'll kill them all
การกด up skill แบบใช้มือบ้างวะ
without batting an eye. <laughs> On the hunt. I'll make it quick.
เฮ้ยกด up skill แบบใช้มือกดยังไงอะ
พี่ยิงยิง
On the hunt.
ยิง
I need a moment.
โอ้โหแม่ง หลบ skill อย่าง
What's next? I'll make it quick.
มังกี้เก็บแล้วมังกี้เก็บแล้ว
I was beginning to feel a bit anemic. To the feast.
ยังไงยังไงยังไง
Through the darkness.
เอาเลย
You're mine. I need a moment.
ไอ้ <laughs> เป็ด
เหี้ยแม่งไม่ให้แล้ว
ไอ้เหี้ยโดนแม่งงานอะไรเข้าเฉยเลย
เอาป่ะพี่
What's next? To the feast.
นี่แล้วดึงแม่นจังไอสัตว์
Make your choice, Daywalker.
แม่งอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
Through the darkness. What's next?
เฮ้ยบนหายไปไหนวะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย
About time. Tasty.
นี่ประเด็นอยู่
To the feast.
สองตัวเลย
กลางสองอ่ะ
Make it quick. We'll have a bloody good time.
อ๋อสเกลเนี่ยจับยากเนี่ย
Make your choice, Daywalker.
ดึงได้
To the
รอดึงเลยเดี๋ยวรอดึงเลย
เอา
มันหวานไว้บนแน่เลยมันรู้ว่าอย่างเงี้ย
I was beginning to feel a bit anemic.
โยมา
Through the darkness.
จัดมาสักตัว
About time.
นี่ไง
Through the
อย่าเป็ดแล้วอ่ะ
To the feast.
รอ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 แดมมีพุ่งมาแดมเฮ้ยมันวิ่งรูแล้วมันวิ่งรูแล้ว
มีมีมี เออเดี๋ยวเนี่ยผมหวานไว้อยู่รอรูนอยู่นะ
Make your choice, Daywalker.
ผมรอเอารูน ตอบแทนก็ได้วะเฮ้ยอินดิชเบลลี่
What's next?
เฮ้ยปล่อยสเกล เกิดนะเว้ย
I'll make it quick.
ไอ้ผมมีขวด
โอ้โหว่าแล้ว
มามีอ่ะเออ
ว่าแล้ว
To the feast.
Invisibility.
เฮ้ยไปเอาเกาป่ะ
About time.
กูกัดได้แต่เก้าร้องก่อนแป๊บนึงวับไป
ป่ะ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  เฮ้ยรอรอก่อนรอ
ฟูมให้ผมหน่อยได้ป่ะฟูมให้ผมหน่อยดิ
ดำรอก่อนดำรอ ก่อน
I shall consume. I'll kill them all
ฟูมให้ผมเดี๋ยวผมเข้าเลย
without
นะเอาเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมากัดไพโลให้รอแป๊บนึง
เอาดิพี่พี่ซูมซูมให้มันดิ
On the hunt.
ซูมให้มันดิพี่
I'll make it quick.
ซูมให้มันหน่อย
Through the darkness. I'll make it quick.
วัดเด่นเนี่ยเอาดิเนี่ยเขาซูมเนี่ย
ฟูมให้หน่อยครับ
เฮ้ยเพื่อนโดน
ไพโลเนี่ยไพโลดีกว่ามา
เฮ้ยเอาดินี่นี่
มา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 นิ่มๆเลย
ไอ้ฮาวิ่งอยู่เนี่ย
Join
เฮ้ยไม่รีบ skill วะ
ซูมเลยเดี๋ยวมันตายซูมไปดิซูมไป
เอาดิเอาดิ
ซูมไปเลย
ซูมดิ
I need a moment.
โอ้ยเหี้ยติด
Righto. Absolutely spiffy.
รับไปเลยแอนติเบาๆอ่ะ
One of your structures is under attack.
To the field. We'll have a bloody good time.
เฮ้ยนกนกนก
เฮ้ยนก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  เร็ววิ่งดิ
What's next?
เอาดิเฮ้ยตีดิตีดิ
I shall consume.
ตี
เฮ้ยของ
เออ
เฮ้ยของเว้ยเว้ยหวานเว้ยหวานเว้ย
ของไอ้เหี้ยได้หวานฟ้า
เฮ้ยเอาหวานเอาหวานไปเอาหวานมาเอา หวานมา
Beginning to feel a bit anemic.
วัดเด่นนะวัดเด่นนะ
Make your choice.
มาหน้าผมมีแค่พุ่งอ่ะ
To the field. Dinner.
โดนดิ
โอ้ยชิบหายแล้ว
นี่ไง
มันไม่เข้ากันทั้งตัว
ชิบหายแล้วครับ
ผมมึงไม่ดูเพื่อนเลยเข้า
แม่งโคตรสดเลยอีดอกไพโล
มันมีอันติมันมีอันติมันมีอันติ มันมาอย่างนี้มันมีอันติ เฮ้ยมึงโดนเยอะ
One of your structures is under attack.
I'll kill them all without batting an eye. <laughs> I'll make it quick. We'll have a
โหดูสเกลแม่งเนียนดิ
Good. I was beginning to feel a bit anemic. I need a moment. I'll kill them all without
หิวกันแล้ว อย่างนี้ต้องแวะแวะ
batting an eye.
บ้านแถวบ้านมันอาจจะไม่มี
<laughs> We'll have a bloody
เอ่อร้านขายของก็ได้
I need a moment.
สเกลเนียนเว้ย
I shall consume.
เอาดิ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 
On the hunt. I'll make it quick.
ทำเป็นไม่เห็นก่อนนะครับทำเป็นไม่เห็น
Steady on, old chap.
On the hunt.
Quite right.
Through the darkness.
Absolutely spiffy.
สวยป้อมกลางเลย
About time. I need a moment. I'm trying.
ไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวเอง
On the hunt.
เกา
Done. I need a moment.
แม่งมานะไม่พออันติ
Dinner. What's next? I'll make it quick. About time. Yum. On the hunt. I'll make it quick.
เฮ้ย
ไพโลไพโล
To the Denied.
Jolly good.
ไอ้บิ๊กไม่ให้ปล่อยไม่ปล่อยนะเอาเก็บอ่ะ
พี่บิ๊กตลอดอะทุกเกมอะ
Make your choice, Daywalker.
เลี้ยงหน่อย
Tasty.
About time.
เฮ้ยผมดันบนอยู่นะ
ปล่อยเฮีย
Through the darkness.
ไอ้กลางๆเลยเว้ย
One of your structures is under attack.
เออเดี๋ยวลงไปช่วยปะมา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 
I need a moment. I need a moment. What's next?
เฮ้ยอัพนกเลยดิใครมีตังค์มา
To the field. Make your choice.
โอ้ยเร็ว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 มากลางหน่อยเร็ว
ปืนวาร์ปมาเลย
About time.
โอ้โห ไม่มีใครมาเลยวะ
We'll have a bloody good time.
นี่วะพึ่งลี
Make your choice, day one.
โอ้ขึ้นได้ปะ
อ๋อไอ้วาเดนอ่ะเออ
Join me.
ลงมันโดนทุกอย่างเลยกูเอานี่มันใช้ skill หมดแล้วคิวนะเนี่ยไพโลบอปอแม่งไม่เอานะ
One of your structures is under attack.
โดดไป ใบ้หน่อยดิ
About time. Make your choice, day one.
Tally ho! Absolutely spiffy.
I'll kill them all
ฟิป เฟก
Poor
without
กูลงมากูโดนทุก skill เลยเมื่อกี้นี้
royal thrashing.
Through the darkness.
ฟิปเฟก
Yum!
ขนาดกูเล่นไม่เป็นนะเนี่ยตัวเนี้ย
เออ
แต่ก็โหดดี
แบบจริงๆก็
To the
ไอ้เหี้ยไม่มีใคร
ป้อมบนนี่มาปะป้อมบนน่ะ
skill ใส่ผมเลยสักคนเฮ้ยขึ้นเราบ้านบนหน่อย
ป้อมบนนี่มาปะ
I'll make it quick. About time. Good. I was beginning to feel a bit anemic.
นี่นะครับเป็น อวตารของตัวนี้นะครับเวลากด
We'll have a bloody good time.
ulti แล้วมันจะสามารถเปลี่ยนร่าง เป็น
Through the darkness.
เอ่อครั้งคราวต้องขั้นสามเท่านั้นนะครับ
What's next?
ถ้าไม่ขั้นสามมันก็จะไม่เปลี่ยนนะ
I'll make it quick. Through the darkness.
ใครแม่งเคลียร์หวานวะ
On the hunt. Through the darkness.
แดมแดมมันตัดต้นไม้หน่อย
About time. Dinner.
ไอ้ไข่
I'll make it quick.
เอา
Taste.
มังกี้
มันขึ้นมาแล้วนะมันขึ้นมาแล้วรอรอรอจัดบุฟเฟ่ต์มันเลย
I need a moment.
มามามารอจัดบุฟเฟ่ต์แม่งเลย
นิดเดียวเอง
I'll kill them all
จัด จัดอาหารให้แม่งเลยมา
without batting an
มันมี
กลาง
eye. <laughs>
กลับก่อน
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยตัวหลังอะตัวหลังอะ
Through the darkness. You're
เอ้ยกลับเลย
To the feast. Through the darkness.
เฮ้ยเพื่อนมาแล้วจัดดิ
มังกี้เลย
Make your choice, dear.
ไพโลไพโลไพโลเรามาเราเราเรามาไพ
ดึงเลยดึงเลย
Don't run. On the hunt. I shall console. I need a moment. I was beginning to feel a bit anemic.
Through the dark.
อีฟันเนา
โอ้ร้านที่หายเลยพี่แชมป์
Now then!
On the hunt. I'll kill them all without batting an eye. <laughs> What's next? I'll make it quick.
โอ้ยแหลกแหลก
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
I'll kill them all
โจมตี
without batting an eye. <laughs> About time. I'll make it quick.
เนี่ยแม่ง Pyromancer โดนผมสาม skill ตาย
Through the darkness.
มัวเล่นก็เล่น
I need a moment.
ก่อนนี้แต่
What's next?
ไอโลบอกแล
โอ้ตายดูโอ้
้ ว เอาเดอะแบ็คลีเจียน โอ้โห
I was beginning to feel a bit anemic. About time. Don't run.
นี่ก็โดนเล่นสดสดเลยเล่นสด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 
I'll make it quick.
ป่วยล่ะ
สดสด
Tasty. Through the darkness. I'll kill them all without batting an eye.
แม่งได้ เฮสอีก
<laughs> We'll have a...
เฮ้ยใครมาใครมาใครมา
Don't run!
ตายเลยสัตว์ไม่ได้ดูตัวดูแต่พี่บิ๊ก
แม่งมาเร็วเคมเร็วซ่อมเร็วอ่ะ
Make your choice, Daywalker. About time.
เกี่ยวดูคนเล่นมันเล่นดีหรือไม่ดีแค่นั้นแหละ
Come. Dinner! Boom. To the feast. We'll have a bloody good time. I need a moment!
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
I need a moment!
ทำไมไม่บินให้สูงๆกว่านี้วะ
มังกี้นะมังกี้
Through the darkness,
โอ้โหเลือดเจ็ด ร้อยเนี่ยแม่งหวานๆเลยเนี่ย
I'll kill them all without batting an eye. <laughs>
One of your structures is under attack.
About time.
โอ้ยเจอไพโลไพโล
I'll make it quick. Yum! Make your choice, Daywalker.
Righto.
To the feast. Good. I was beginning to feel a bit anemic.
God save
ไอ้
I need a moment.
the Queen!
เหี้ยกดคอนเลยเหรอวะ
Legion wins!
เออสำหรับคลิป วันนี้ขอจบแค่นี้ครับบ๊ายบาย
I'll kill them all without batting an eye.
แม่งคอนเลยเว้ยบ๊ายบายบ๊ายบายเจอคลิปหน้า โอ้ขึ้นมาทีกดเลย
I shall consume.
บ๊ายบายบ๊ายบาย